รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปเรียนรู้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความง่ายงามนะครับ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยสำนักงานพระสอนศีลธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ครับ มี2ช่วงของรายการครับช่วงแรกมมร.คู่ไทย และช่วงที่2ช่วงธรรมนำชีวิตครับ ในช่วงนี้มาติดตามในช่วงมมร.คู่ไทยครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงมมร.คู่ไทยมมร.ก็คือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะฮะวันนี้ได้รับความเมตตาจากผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะฮะจะได้น้อมนำหลักธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนามาเป็นธรรมบรรณาการให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยในวันนี้ที่เมตตามาก็คือท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ นอกจากนั้นท่านยังเป็นพระสังฆาธิการนะฮะเป็นเจ้าวาดวัดบางโพโอมาวาสและเป็นเจ้าคณะเขตบางซื่อ ตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการไปพร้อมๆกันนะฮะท่านพระอาจารย์พระมหาสมัครมหาวีโรถวายความเคารพครับเชิญครับ
ครับสวัสดีท่านพระครูครับ
ครับผม
ขอ ถวายความน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ขอโอกาสพระเถรานุเถระ แล้วก็ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ขอสวัสดีท่านพระครู ปลัดสุวัฒนสัจคุณครับด็อกเตอร์นะครับก็เรียกชื่อยากนิดหนึ่งชื่อชั้นยาว
ครับผมครับขอบพระคุณครับผมครับ ครับผมขอบคุณครับจริงๆท่านญาติโยมสาธุชนท่านพระอาจารย์ก็เป็นอาจารย์จริงๆนะฮะเนื่องจากท่านเป็นอาจารย์สอนมาสมัยเรียนปริญญาตรีด้วยวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับพระอาจารย์ครับที่ได้
ครับเช่นกันครับ
มาสนทนากันในวันนี้
เป็นเกียรติ ได้มาเจอญาติโยมด้วยครับ
เชื่อว่าเช้าๆแบบนี้นะฮะท่านญาติโยมสาธุชน หลายท่านตื่นขึ้นมาครับก็มีกิจวัตรประจำวัน ล้างหน้าล้างตาเสร็จ ทั้งพระทั้งโยมนะครับตีสี่ตีสี่กว่าๆเนี่ย
ครับ
ไม่แน่เดี๋ยวดูรายการชมรายการเสร็จเนี่ยฮะอาจจะสวดมนต์ไหว้พระเช้าก็ได้นะครับ
หลายคนปฏิบัติอยู่ครับโยมวัดเราปฏิบัติกันอยู่ครับ
ครับผมสวดมนต์ไหว้พระ เสร็จแล้วก็ใส่บาตรนะฮะ
ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
กรวดน้ำรับพรอะไรต่างๆแล้วก็ออกไปปฏิบัติ
ครับก็พอดีเลย
กิจของตนของตน
ครับ ใช่ครับพอดีเลย
นะครับอันนี้เป็นวิถีของชาวพุทธในประเทศไทยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลยมีข้อสงสัยจะสนทนากับท่านพระอาจารย์วันนี้ว่าการไหว้พระหรือการสวดมนต์ไหว้พระของชาวพุทธเนี่ยครับ มีอานิสงส์อย่างไรบ้างแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างเพราะบางคนบอกว่าธรรมะอยู่ที่ใจไหว้พระก็คือเป็นเหมือนกับ พรตปฏิบัติไปเพราะนั้นเอาเป็นว่าอยู่ที่ใจแล้วกันไม่ต้องสวดมนต์ไหว้พระหรอก
ครับ เป็นคำถามเริ่มประเด็นที่ดีมากๆในเช้าอย่างนี้นะครับ เรื่องการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเป็น ไม่ใช่เฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์เท่านั้นที่จะปฏิบัตินะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยชาวพุทธเราก็ สวดมนต์ไหว้พระกันเยอะเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า ความจริงแล้วอานิสงส์ของการสวดมนต์ไหว้พระนั้นมีครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้เยอะอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าการสวดมนต์ไหว้พระนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลกันแล้วกันซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับคำคำหนึ่งที่บอกว่า กาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลุมุตตมังนะครับ
อืม ครับผม
ก็คือการ เสวนาธรรมหรือการฟังธรรมหรือการฟังเสียงสวดมนต์แล้วสวดมนต์เองเราฟังเสียงสวดมนต์เองเนี่ยก็เป็นมงคลอย่างสูงสุดนะครับเป็นอุดมมงคล
ครับ
ก็คือเป็นความและเป็นบุญอย่างสูงนะครับ
ทีนี้ก็อาจจะถามต่อครับท่านพระอาจารย์ครับว่า โยมก็จะถามว่าสองประการครับผม ประการแรก ฟังไม่รู้เรื่องอย่างไปงานศพก็ดีหรือว่านิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านก็ดีฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจแล้วมันจะได้บุญหรือเปล่าประการที่สอง
อ๋อ
บทสวดเยอะเหลือเกินพระคุณเจ้าครับผมจะสวดบทไหนดีที่มันจะเป็นมงคลครับผมพระอาจารย์ครับ
ครับโอ้เป็นคำถามที่ดีมากๆก็ขอทำความเข้าใจหน่อยคือโยมบางท่านนี่ชอบสวดมนต์สวดเยอะยิ่งดีครับ
ครับ
เยอะๆนี่สวดเป็นชั่วโมงยิ่งดีครับ ไม่ว่าเฉพาะโยมนะครับพระเราก็เหมือนกัน เมื่อก่อนผมเคยไปสวดมนต์เหมือนกันครับก็เกือบแตะ2 ชั่วโมงนะครับ
อืม
กับสวดไปสวดไปก็เพลินเพลินไป ในขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าโยมหลายท่าน ก็ ชอบในการสวดมนต์เหมือนกันแต่ทีนี้กลับสำหรับโยมบางท่านเนี่ย ที่มีเวลาน้อยหรือว่าภารกิจจะเยอะหน่อย แต่เราสวดมนต์เอาเป็นมงคลเอาเป็นเรียกว่าเสริมดวงชะตาเสริมบารมีของเราเนี่ย คือ ให้เลือกบทที่ นิยมสวดกันก็พอก็เป็นบุญเหมือนกันยกตัวอย่างอันนี้ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้รู้มาจาก หลวงพ่อสำนักหลวงพ่อจรัญนะครับที่สิงห์บุรีซึ่งดังมากมีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือทั่วประเทศหลวงพ่อก็แนะนำให้สวดอิติปิโสเท่าอายุครับอิติปิโสนี่สั้นครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเป็นบทที่ขลังนะครับ เป็นบทที่ขลังเพราะฉะนั้นเนี่ยโยมอาจจะสวดหนึ่งจบก็ได้ เอาเป็นว่าเอาไหว้ครูก่อนที่จะ ไปทำธุระอย่างอื่นนะ อย่างบทอิติปิโสนี่เป็นบทสรรเสริญพระพุทธเจ้าบทสรรเสริญพระธรรมแล้วก็บทสรรเสริญพระอริยสงฆ์ก็ถือว่าเป็นบทศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่า หลวงปู่หลวงพ่อพระวิปัสสนาพระกรรมฐานเวลาท่านเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยท่านจะต้องสวดบทนี้ก่อนที่ท่านจะจำวัดก่อนหลับก่อนนอน
อิติปิโสเนี่ยฮะทราบว่าแม้แต่เทวดาพระพุทธเจ้าก็ให้สวดบทนี้ใช่ไหมครับ
ครับอิติปิโสนี่แหละ ครับใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ในทชัคคสูตรเนี่ยนะครับผม
ใช่ครับในชาติสูตรซึ่งเป็นพระสูตรใหญ่เนี่ย
อย่างไรเสียก็รำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยไว้ตลอดเวลาเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ
ครับ
ช่วงสุดท้ายตรงนี้ครับท่านพระอาจารย์ครับมีประเด็นก็คือ
ครับ
หลายคนเขาบอกว่า เอ๊ะเคราะห์ไม่ค่อยดีช่วงนี้โควิดซ้ำเศรษฐกิจซ้อนขึ้นมาเนี่ยนะฮะ รู้สึกเคราะห์กรรมมันหนักเหลือเกิน สวดมนต์เนี่ยมันจะแก้กรรมได้จริงๆหรือเปล่าครับ
ผม ท่านพระครูถามก็เป็นคำถามอีกอันหนึ่งอยากจะให้กำลังใจโยมนะสำหรับโยมที่สวดมนต์ดีอยู่แล้วส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยลำบากนะครับ
อืม
ผมเป็นเจ้าวาดเนี่ยโยมวัดที่ผมรู้จักผมพาโยมวัดสวดมนต์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับ ทีนี้สำหรับโยมที่อยู่ไกลๆนะ เราดูรายการวันนี้ก็อยากจะแนะนำให้ท่านสวด ทีนี้ อย่างน้อยที่สุดก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้เพราะพระพุทธมนต์เนี่ยมันเหมือนกับการสวดและพุทธาภิเษกตัวเราเองครับ สวดไปเรื่อยๆขอให้มีศรัทธานะ
ครับผม
ว่า ตั้งจิตเลยเราจะเริ่มสวดพอนโมสามจบแล้วก็สวดอิติปิโสไปเลยครับเปิดหนังสือเลยครับ
ครับ
เสร็จแล้วท่านก็สวดไปหนึ่งจบสองจบหรือแล้วแต่นะครับ มันเป็นความอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับเท่าที่ได้สัมผัสมาหลายๆคน อย่างนี้ผมขอเปรียบเทียบนิดหนึ่งว่าเหมือนคนที่เข้าฟิตเนสออกกำลังกาย
อืม
หรือคนที่ ถือจอบ ขุดดินขุดไร่ทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับครับ
ขุดมากขุดน้อยขอให้ได้ขุดในทุกๆวันทีนี้พอทำประจำประจำไม่รู้กล้ามเนื้อมาจากไหน
อืม
ไม่รู้พลังมาจากไหนครับไม่รู้แรงมาจากไหน
ครับ ครับ
รู้สึกว่าทำ5 นาที10 นาทีไม่เบื่อครับไม่เหนื่อยเพราะว่าทำประจำ
ครับ อืม ครับ
การสวดมนต์นี้ก็เหมือนกันครับมันเหมือนกับยาวิเศษเหมือนคุณวิเศษที่มาเสริมดวงชะตาของเราเรียกว่าเหมือนกับคำพูดที่ท่านกล่าวว่ายามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รัก ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่ายสวดมนต์ไว้ก่อนนะครับเคราะห์กรรมบางทีอาจจะไม่กล้าเข้ามาหาเราก็ได้ครับท่านพระครูครับ
ครับผมครับกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มากครับวันนี้ได้ เนื้อหาสาระแล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะท่านทั้งหลายมีเวลาอย่าลืมนะฮะลองต่อ กำลังทางใจนะฮะเอา คำสวดมนต์เนี่ยมาฝึกกำลังใจของเราเหมือนที่ท่านพระอาจารย์ท่านคณบดีได้เมตตาแนะนำมาไม่ต้องห่วงฮะโยมไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรใน พระไตรปิฎกแม้แต่ค้างคาวเนี่ยสัตว์เดรัจฉานเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเพราะไม่เข้าใจภาษาคนแต่มันได้คลื่นเสียงของมนต์นะฮะ ตกลงมาเสียชีวิตยังได้ไปเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์เลยเพราะฉะนั้น
ถูกต้องครับ
นะมีอานิสงส์แน่นอนท่านญาติโยมไม่ต้องกังวลนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์อีกครั้งครับ
ใช่ใช่ ครับยินดีครับ
ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านฮะรายการของเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะขอทุกท่านจงมีความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
สาธุ
มกุฎ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทยดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเปิดสอนระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปแบ่งออกเป็น4คณะวิชาคือคณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยโดยมีทั่วประเทศ7วิทยาเขต3วิทยาลัยดังนี้วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นวิทยาเขตล้านนาจังหวัดเชียงใหม่วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวิทยาเขตร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดวิทยาเขตศรีล้านช้างจังหวัดเลยมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยจังหวัดนครราชสีมาสำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะวิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธรจังหวัดยโสธรวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฎไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่นจริง
และนี่คือช่วงมมรคู่ไทยนะครับมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานมีเรื่องราวต่างๆมากมายมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้รับความรู้ได้ประสบการณ์มากมายนะครับ ในช่วงต่อไปช่วงธรรมนำชีวิตวันนี้จะได้ศึกษาแนวทางในการน้อมนำธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรติดตามได้ในช่วงธรรมนำชีวิตครับ
สิ่งที่พระอาจารย์ทำตรงนี้ทุกวันนี้พระอาจารย์สิ่งหนึ่งเนี่ยคือพระอาจารย์ มั่นใจว่าพระอาจารย์เนี่ย ได้ปลูกต้นกล้าต้นเล็กๆต้นหนึ่งแล้วพระอาจารย์ก็เป็นคนพายเรือเอาต้นกล้าเนี้ยไปส่งที่ฝั่งฝั่งหนึ่งเพื่อให้ต้นกล้านั้นมีคนนำต้นกล้าของพระอาจารย์เอาไปปลูกให้เจริญเติบโตต่อไป อาตมาเป็นคนกรุงเทพนี่แหละนะออกไปทำงานปกตินี่แหละแต่ว่าทำงานมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยก็คือ อายุ13เนี่ยก็ออกไปรับจ้างขายของละเพื่อหาเงินมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอ ขึ้นมัธยมปลายเนี่ยก็ไปทำงานร้านพิซซ่าฮัทสมัยก่อนมีพิซซ่าฮัทเนาะไปทำงานก็จนจบม.6 ได้ พอจบม.6 ได้เนี่ยก็ไม่สามารถจะเรียนต่อได้แล้วเพราะว่าไม่มีเงินจะเรียน ก็เลยมาทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่บริษัทแห่งหนึ่งทำได้ประมาณ5ปี ก็ติดเรื่องบวชคือโยมพ่อโยมแม่ขอไว้ให้บวชแล้วก็ติดเรื่อง บนบานศาลกล่าวด้วยในสมัยนั้น ก็เลย มาตัดสินใจบวชเมื่อตอนอายุประมาณ27คือตอนที่มาบวชเนี่ยตั้งใจตอนนั้นตั้งใจจะบวช1เดือนคือเดือน15วันเนี่ย บวชเพื่อแก้บนอีก15วันเนี่ยอาตมาตั้งใจจะบวชให้กับโยมพ่อโยมแม่ แต่ว่า อยู่ไปอยู่มาก็10พรรษาเข้าไปแล้วเนาะ จ้ะ
ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะพระพุทธศาสนาเมื่อได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนทั้งทางโลกและทางธรรมปฏิบัติช่วยเหลือสังคมพระพงษ์ยุทธ ฐานวโรเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดทองในแขวงอ่อนนุชเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร
สิ่งที่พระพุทธศาสนาให้อาตมาเนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยคือ ให้ สมัยก่อนต้องอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยเรามีความเชื่อเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ยแค่ 50-50 นะ คือเราก็ไม่ได้แบบศึกษาจริงจังพอเราได้เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย สิ่งที่เราได้นอกจากหลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ยเราได้เรียนรู้พุทธประวัติของพระพุทธเจ้าได้รู้ว่าสิ่งสมัยก่อนสมัยพุทธกาลเป็นยังไงแล้วก็ เรื่องราวจากพุทธกาลเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยมาได้ยังไงแล้วมีหลักฐานอะไรบ้างนี่ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งแล้วหลักธรรมที่นำมาใช้ได้ทุกๆวันนี้ก็มาจากพระพุทธเจ้ามาจากพระพุทธศาสนาทั้งนั้น อีกอย่างอาตมามีความตั้งใจในสมัยก่อนว่าตอนสมัยบวชเข้ามาแรกๆเนี่ย พอบวชได้สักระยะหนึ่งอาตมาแบบมีความเริ่มใสมาก ศรัทธามากอาตมาก็เลยอยากจะทำการเผยแผ่เอานะพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาไปเผยแผ่ต่อ ทางธรรมเนี่ยอาตมาเนี่ยได้เปรียญธรรม2ประโยค ส่วนนักธรรมชั้นเอก ส่วนทางโลกเนี่ยตอนนี้อาตมาศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตรนครปฐมซึ่งปีนี้ก็เป็นปีหนึ่ง อยู่ที่วัดเนี่ยอาตมาก็จะมีหน้าที่หลักๆเลยก็คือช่วยเหลืองานภายในวัด ตามคำสั่งของหลวงพ่อเจ้าวาดแล้วก็ของอาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดทุกอย่าง ที่รู้จักโครงการพระสอนศีลธรรมเนี่ยเริ่มต้นจากตอนแรกเนี่ยไม่ได้รู้นะ ไม่ได้รู้เลยแต่ว่าทีนี้มีพระเพื่อน ที่อยู่ที่วัดใกล้เคียงกันเนี่ยแนะนำมา ก็เลยมาลองเข้าเป็นครูพระสอนของมหาวิทยาลัยมหามงกุฎดูซึ่งตอนนั้นเนี่ย อาตมา ลองเข้าอบรม ตอนนั้นอบรมของมหามงกุฎเนี่ย2 วัน
ความใกล้ชิดกับเด็กทำให้เกิดความสุขเด็กๆเป็นแรงผลักดันและกำลังใจในการดำเนินชีวิตปัจจุบันพระพงษ์ยุทธ ฐานวโรสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดทองในแขวงอ่อนนุชเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร
ถ้าพูดถึงตอนไปสอนครั้งแรกเนี่ยอาตมาตื่นเต้นนะตื่นเต้นก็เราไม่มั่นใจว่าเราสอนเด็กประถมเนี่ยเราจะสอนให้เด็กเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจได้ไหม ทุกวันนี้เวลาไปสอนก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่นะเพราะว่า เราต้องตามเด็กให้ทันว่าเด็กในสมัยนี้ โลกผ่านไปเร็วความคิดเด็กก็เปลี่ยนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องตามให้ทันแล้วก็ พยายามหาวิธีที่จะอธิบายให้เด็กเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเกี่ยวกับเรื่องวิชาที่นักเรียนเรียนทั้งหมดการเตรียมตัวเนี่ย สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอาตมาจะมีสอนหนังสือเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยประมาณ2วันแต่ถ้าสัปดาห์ไหนเนี่ยมี พิเศษเกี่ยวกับเรื่องต้องติวนอกเวลาเงี้ยก็อาจจะเป็น4วัน3วันหรือ4วันขึ้นไปวิธีการเตรียมเนี่ยอาตมาก็ จะเช็คดูก่อนว่าอาตมาเนี่ยวันนี้จะไปสอนอะไร อาตมาก็จะเตรียมพวกแบบฝึกหัดเตรียมเพื่อ กิจกรรมให้นักเรียนไปทำใช่บางทีก็จะพาออกจากโรงเรียนมาที่วัดไปที่ท่าน้ำของวัดบ้างมาที่วิหารบ้างหรือว่ามาที่แหล่งเรียนรู้ของวัดก็คือตรงพระที่อยู่ในโดมนี่ คืออันดับแรกเนี่ย นักเรียนเนี่ยก็คือเด็กประถมเนี่ยก็คือเด็กเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเอาความเป็นผู้ใหญ่ไปเข้มขรึมใส่เลยเนี่ย นักเรียนเนี่ย ได้แค่กลัวแต่จะไม่เข้าใจเราก็ต้องมีทั้ง เล่นด้วย ทำให้เด็กหัวเราะเด็กมีความสุขให้เด็กมีความรู้สึกอยากเรียนวิชาพระพุทธศาสนามากกว่ามานั่งฟังอะไรก็ไม่รู้แล้วพอเราออกจากห้องไปเด็กก็จำอะไรไม่ได้เลยว่าเราสอนอะไรหรือพูดอะไรไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาไปสอนเนี่ยนอกจากว่าจะให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกสนุกกับการเรียนเนี่ยก็ต้องให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกว่า พระอาจารย์เนี่ยไม่ได้น่ากลัว แต่ว่าถ้าไม่ส่งงานก็อาจจะน่ากลัวบ้างนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น เทคนิคการสอนของอาตมาเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาตมาจะ ครั้งแรกที่สอนเนี่ยจะเป็นการเขียนบนกระดานและบรรยายตามที่เราเคยเรียนมาก็จะใช้แบบที่ครูเคยสอนเรามาแต่หลังๆมาก็จะมีการใช้รูปภาพประกอบบ้างหรือว่าการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับ แบบฝึกหัดหรือว่ากิจกรรมต่างๆเพื่อเอามาประยุกต์ใช้กับนักเรียนได้มีครับอาตมามีสื่อการสอนก็คือเก็บมาตลอดแล้วก็ทำเองด้วยทุกวันนี้กำลังเขียนหนังสือเกี่ยวกับ แบบเรียนธรรมศึกษา ครับเขียนเองแล้วเอาไปสอนเองซึ่งก็จะใช้จากข้อมูลที่เราสอนมาตลอด10 ปี ครับแล้วก็จากที่เราส่งนักเรียนไปสอบแล้วที่เราเคยไปคุมสอบเองเราจะรู้ว่าข้อสอบออกประมาณไหนแล้วก็สามารถ เขียนสรุป เกี่ยวกับเนื้อหาในวิชานั้นๆเนี่ย ให้สั้นได้คือสมัยก่อนเนี่ย <coughs> อาตมาจบอย่างที่รู้ว่าอาตมาจบม.6 เนาะแล้วก็อาตมาได้นักธรรมเอกเนี่ยแต่ว่า อาตมาเนี่ยอยากจะให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้มากขึ้นอาตมาก็เลยไปเรียนต่อก็ไปเรียนปริญญาตรีต่อ จ้ะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้จากเทคโนโลยีต่างๆเช่นYouTube บ้าง อินเทอร์เน็ตบ้าง เปลี่ยนไปเยอะมากเนาะเพราะว่าปีนี้ทั้งปียังไม่ได้สอนหนังสือเลยแต่ว่าเป็นการทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนเอาไปทำซึ่ง2 อาทิตย์นักเรียนจะมารับครั้งหนึ่งเด็กเอาก็เอามาส่ง รับงานใหม่ไปเอางานเก่ามาส่งแล้วก็ตรวจให้คะแนน แต่ เทอมนี้มีการเป็นสอนออนไลน์ก็เริ่มต้นจากการสอน ผ่านไลน์กลุ่ม แล้วซึ่งเมื่อวานเพิ่งลองทดสอบเข้าไปสอนดูประมาณ40 นาทีก็ ถือว่าก็โอเคเนาะก็ได้เจอหน้านักเรียนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็นักเรียนก็เริ่มใช้เป็นกันแต่เด็กปัญหาคือเด็กประถมเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องระบบอีเมล ระบบการเข้าไลน์ สิ่งที่พระอาจารย์ทำตรงนี้ทุกวันนี้พระอาจารย์ สิ่งหนึ่งเนี่ยคือพระอาจารย์ มั่นใจว่าพระอาจารย์เนี่ย ได้ปลูกต้นกล้าต้นเล็กๆต้นหนึ่ง แล้วพระอาจารย์ก็เป็นคนพายเรือเอาต้นกล้าเนี้ยไปส่งที่ฝั่งฝั่งหนึ่งเพื่อให้ต้นกล้านั้นมีคนนำต้นกล้าของพระอาจารย์เอาไปปลูกให้เจริญเติบโตต่อไปความเสียสละก็มีอยู่แล้วแล้วก็ความอดทนก็การสอนหนังสือนักเรียนชั้นประถมเนี่ยต้องใช้ความอดทนเยอะนะเพราะว่าเด็กเนี่ยเนาะจะขี้เล่นชอบคุยชอบสนุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเรื่องค่านิตยภัตของทางมหาลัยที่มอบให้เนี่ย สำหรับอาตมาคิดว่าเป็นทางมหาลัยเนี่ยเมตตากรุณากับพระครูสอนมากนะไม่ใช่เป็นปัจจัยที่มากมายแต่ว่าก็ถือว่าได้ช่วยครูพระในระดับหนึ่ง นะแต่สิ่งที่เราได้จริงๆเนี่ยคือเราได้เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยออกมาเผยแผ่จริงๆแล้วเด็กก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ คืออาตมาเนี่ยมีความคิดในเรื่องจริงๆก็ไม่เชิงว่าเป็นหลักธรรมนะแต่ว่า อาตมามีความคิดเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ชีวิตก็คืออาตมาจะไม่ปล่อยให้เวลามันเลยผ่านไปเปล่าใช้ทุกวินาทีทุกนาทีให้มันมีประโยชน์ที่สุดดีกว่านั่งเฉยๆแล้วให้เวลามันผ่านไปโดยที่ไม่สามารถสร้างประโยชน์อะไรได้
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บน 4 พันธกิจนั้นก็คือ 1. พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล 3. บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ 4. บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัย
คุณผู้ชมครับ หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา สามารถที่จะเป็นสิ่งชักนำหรือนำพาชีวิตไปสู่ความดีงามได้อย่างหลากหลายเหมือนอย่างในเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังในช่วงธรรมนำชีวิตนะครับ จึงขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้น้อมนำธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสู้กับวิกฤตต่างๆทั้งเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดวิกฤตอุทกภัยหรืออะไรต่างๆที่เป็นปัญหาในชีวิตให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการรู้ธรรมนำชีวิต ที่คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับ เวลาของรายการหมดลงแล้ว ผมขอ ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ